ท่านธรรมดาตอนในพวะฝรั่งแล้วจากในลูกฝรั่งเนาะแฝดได้คนแบบนี้พี่น้องเนาะน้องบ่าวไก่เนาะแฝดแมนเขาจะประสเห็นหุงบนไดใหญ่เท่าว่าใหญ่สีหญ่สำเนกับปเห็นหุงบนไดาสัตว์จึดแดนจะคนทั้งเมือนเนี่ยเช่นน่ะปกรณ์อะไ่บ้านเนี่ยบ้านอะไรลูกสองสองคนลูกสองพุทธีสีทั้งพ่อทั้งแม่ผู้หนึ่งผู้หนึ่งข้าวผู้หนึ่งอัน ผู้นึงดอนผู้นึงขาวผู้ใหญ่ก็ปกติผู้ใหญ่ก็ขาวขาอยู่แต่ว่าผู้น้องนี้ดอนเลยนะอนแหกขาวยังฝรั่งเลยาอวังจะพอาดกยอกเพลินเนาะทุกคนกรัวามดาตอนในพวฝรั่งนะจังในลูกฝรั่งเนาะพวคนมาได้เอคนวิตกวตาก็บขาวหลว่งรับรือรับคือเขาโราณเลยอ่ะกอือโหจัก เลยลูกบ่ก็อันกี้เตะแนนเลยบ่เตะกไปอกี้ตะไปมันเกิดกับารลรัมเลยมัมวยมันน้ำมวยบ่บารลรัมก่อนเมกก้อไอจิปปิตไอจิปปิดก็ได้บ่ก็เนี่ยไอปนก็ใช่มีสองคนในเราเลยทุกคนแมนมีสองคนแล้วกัผู้หญิงกับผู้ชายด้วยผู้ชายวัดสองผู้ชายวัดสองแต่กับผู้หนึ่งเสียเนาะโอ้ผู้หนึ่งเสียแล้วผู้หนึ่งโอ้ตาเนี่ยตาฟ้าขนาดเลยเดพี่น้องว่บิ่งไกลๆเนาะ ตาหนาเป็นชีฟ้าเลยเนาะก็ตึตาอย่างกับผ้ายังตึตาฝรั่งเลยเนาะโอ้ล่อแถวเอ้ยมาแบ่งคอมเราให้แน่อ่ะเราใช้ดกว่าหน้าขาวเปิ้นเวิ้นเลยแก้มแดงพี่น้องเราพวเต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 งเคยเลยเนี่ยชุโตจัดเตงเนี่ยดอกอองแดดบ่ได้เนาะแดดแดดแผดแดดเด็กคนแบบนี้พี่น้องเนาะน้องบาไก่เนาะแผดแมน เขาจะเอาบัวห็นหุงมาในไงถ่อว่าไงสีไงสำเนียงกับบัห็นหุงมานไดตว์ถุดแดนเนี่ยเรากินเรากินข่าวกินข่าวปกติเนาะกินคือกันกับปกติเลยจ้าดอยจ้าดอยไอ้ยันจ้าเดอยจ้าดอยนี่แก้วอ่อประเต้เบิร์หอยไก่อยากินแต่แก้วอยากินแต่ขนมเนาะแต่ว่าบมีเงินไห้กินชอบและยายจ้าประยันนี่ตต้เบิร์จ้าดอยเด็ก តានេះកែវខាប់ទៅបើពួកມັນគេញ៉ាំខនំຕະຫຼອດប៉ះអើទៅបាយតាតានេះអឺខ្លួនជក់អើគេនញ៉េតាបងតាតកអូខេទេមកជិះបើបឺជិះញ៉េតែងឡាយតែងងាអឺឡេវៃនេះដឹងអលាដឹងនេះពិសួនអឺ คือคอมายเราว่าวะเวลาออกไปให้ไปชวนเนาะก็ต้องเอาไปเนาะเพราะว่าบุมีคนเอาเนาะจําเป็นต้องเอามาตากแดดตลอดแต่ว่าคนแบบนี้แพ้แดดอยู่แล้วเนาะตอนแรกก็ตาชงสารในีทุกคนออกกลางแดดบ่ายกันเลยโอ้จะคนใส่ในเฮือนใหญ่ยนี่ทั้งทั้งบดนี่ยจะคนทั้งหมดในเฮือนนี่เช่นอะตอนในไกลบ้านนี่บ้านอะไรลูกซองสองคนลูกซองพอดีซีทั้งพ่อทั้งแมย์คนหนึ่งคนหนึ่งข้าวคนหนึ่งอัน ผู้นึงดอนผู้นึงเข้าผู้ใหญ่กับปกติผู้ใหญ่กับเข้าขาอยู่แต่ว่าผู้ดองนี้ดอนเลยนรดอนแห้งาแลังเลยฝรั่งเศสนั่นไงพี่น้ยสบายดีสบายดีก็เติมต่เยอะตอนเตาเชิญเอาชวแลนโอ้โหวอล้วแม่พดว่าวามเพอก็เป็นเลยวตาอยากไปชีบแบบฝาพี่น้ย จะชั่วละดังเนี่ยตัวแดดน้อยนึงได้บ่สู้เห็นนี่ติยันเยียต่อทรืปลัยเออนี่100นี่ก็เออติกปยนี่บกนี่นี่ก็กนี่ดเตเาปเออคือกันกับเล็กน้อยปกติเนาะน่แแต่ว่าออกแดดออกยังบ่ได้น้อตาแดบ่ได้เนาะแล้วเขาเจ้าเออนยังว่าคนขาคนดอนบ่ คันงี่นงี้ยเรียบเต่หรือเปล่าเหรอคันพ่อเนี่ยเท้ๆเอ้ยทำไมเนี่ยแม่เพื้น่าว่าแต่นั่นไม่เคยถ้าเกิดว่าคุณบอกขอใจถ้าเกิดว่าอากาศหนาวนี่พอออกได้เนาะแต่ว่าแดดแบบนี้ออกไม่ได้เลยมันบอกออกจากเฮือนไม่ได้เพราะว่าผิวนี่มันจะแตกเนาะมันจะไหม่เนาะนี่เนาะทุกคนแบบแบบเป็นแงงอ่งได้เป็นเส้นเลือดนะพี่น้องแมนี่กับผมนี่ก็บบ่ต้องย่อสีทอกจั๊กแกลบ่เอ้เนาอ เห็นแนขอดใจเป็นม่อทูๆเป็นม่อทูก่กีกิชปอถ่ายอันตอท่ายบนเขาปอแล้วแก้วคกี่ยวบนรับกอถ่ายอันตอนต้ตุนี่แล้วมีคนถ่ายเป็นไรนะถ่ายเป็นอว่เลยเนียอยใจเรอเาหอมอ่าไทยตอนโตนี่บนเขาปอไปเนี่ยาแก้วคกี่วบนนั่นรัเขาปอกมีคนอยากเอาไปเลี้ยงเจ้าให้ปอย้อนป่ะ เตรียบเตรียวกันเรียวกันนะเดี๋ยวไปเลี้ยงนั่นแล้วหายเยงานนอันนี้แก่แก่เรียบเป็นลูกเข้ากับฮักแพ่งเนอะตู้บานบาบอกเ่เข้าเขาทมเนี่ยชมเวลาออกมาทวิตอย่างพวกัวประวันเนี่ยนาบอกพัวประสงใส่บอก ตอนตอนกาดเกไม่ตกใจแต่ว่าแบบไม่ชันตาแต่ว่าจะอันกินหนมันตาดกจุมน้ำฮะเออบบอันกันยงวล่ะอันกนยงกอกิตาเป็นหนักเลยคหอมกวกลคเ็บาอก็หอมแต่ว่าตาเไม่นัก็อ๋อปกติอมันคหลายนเนาะเดี๋ยวๆดีได้ถามเอเพิ่นว่า ตอนได้ผู้ำอิตรนะลูกเกิดมาออกรายการนาตาขาวจังซีได้ตกใจบอกเห็นปะเพื่อนก็ตกใจแล้วเกิดมาลูกคือเป็นจังซี่หรวปะพ่อแม่พัดดำมืดเนาะแม่พ่อแม่ดำมืดได้ลูกขาวก็งงคือกันนเาะขาวบัดผู้นี้ก็ปกติพี่น้อยเลยบัวนั่งวัวนั่งตกกี้ได้ปะฉันตาได้ปะตาแล้วก็ไปหน้าลูกกเย็ดกระกล้าเอ็นกับข้าวเหนี่ยวต้นพลัมต้นกีน่ง่ายภาษาเขาบูด้วยพี่น้อยก็พี่หน่อยชนผามะกอง ขาวเบิ้งตาโอ้ตาหน้าไม่ตาซีตาซีเลยพี่น้องเนาะบาตุนเนี้ก็ธรรามาลาตุนเนี่ยผู้เอือยนี่ยตาเห่าเนี่ยปุ๊บ้นแปดเลยบบเม้นตาเนี่ยโบเดไซคอนเทคเลนส์แน่เนอนเนาะบบได้ใไซคอนเทคเลนสเนี่ยตาแบบธรรมชาติเลยฟ้าธรรมชาติคือกับฝรั่งเลยพี่น้องคล้ายๆกับฝรั่งมาเกิดเนาะประมาณนี้เนาะโบเม้นย่างคนฝรั่งที่มันลดลงแต่สงข้ามพี่น้องเลยโชคใสนี่ความทสงข้ามนีเกิด สงสัยสิแม่นฝรั่งที่ว่าเขาเสียชีวิตในสงขลาบ่แหมแล้วมาเกิดพี่น้องเอ้ยกลับมาบ้านบ่ทันแจ้งแต่อนเฮันบ่แจ้งติันพวมยาดับกลุ่มายันไไปเลยล่ม กันแดดไหมเอออันกลูแบบกลัวโอ้เม็นหะฮงในหลักสัแแดดเลาะกันอันปาะตุพวงก็นเหยยลันตาเปลี่ยนตาาบตามันมั่วเลยนะโอ้โเกือบกระุีเนาทุกคนเนาะโกบระเบินเหยตาเหยตาีอปอันยอบอันยอบได้บ่เปะป่เฮ้ยตาหายเหีเลยตงหอามันหายเออ <ġ tip> คิเดื้อกันกับเด็กหน่อยปกติพี่เฉยๆคือก็บ้านกินกลอกตั้งแต่เพิ่นสีออกเป็นอะไรเพราะว่ายังบริเวณหุ่งมาได้เลยว่าฝา่งตาไลยตานะครอบครัวไอ้เพิ่นหนึ่งยู่น้ำกันสีข้นลูกซองแล้วก็พ่อกับเมียอีกซองเป็นสีเตกี้นั้นมีฟ้าแฝดเนาะตะกี้เนาะแม่นบอกหรือเปล่าโอ้ตะกี้นั้นมีเอชอุปกรณ์ออกมาแปะเจอเนเอชทราบบอก น้อปล่ะตะกี้น่ะมีผู้อายกล้วยเกิดก่อนนอกะักไดเสียบัดลังๆมาแม่นผู้น้องอีกพี่น้องผู้นี้ยังเอกนีซโอ้แ่เอนงบ่ตเตมกหาเกปนปืนแอกเอ็ก็อยากเอาลูกอีกเนาะกอยากเป็นแบบนี้อีกลเดี๋ยวดนๆกอให้ผู้นี้ใหญ่ก่อนจังสิเอาอีกให้ผู้นี้ใหญ่วิทจังเอาลูกอีกนึง Tao lẹo cạo đêm nỉ tay bơi bắn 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 โอ้นี่เอาพุนี่สบายเอาพุนี่ได้ถึงโจมเอเมื่อกี้นี่ยากกว่าน้ไม่กล้าุนมเลยเออุนมนี่พนี่อยู่งกินไงยิก่ตไม่แต่ปันามาเกิดอยู่นี่อยู่นี่เอยู่ินี่เเออถึงมนีุ่เออเกิดอยู่พุนเลยเกิดอยู่ในตลาดเฮือนนี่เลยนนี่เลยเอออกเือกะหอเือกะมัดตอเนคัเออคือเพิ่นว่าว่าเนาะล้ยพนี่เนาะที่อนะตอนเกนพุ้น เกิดยุ่งๆเนี่ทุกคนอยู่นี่เนาะนี่อยู่ตลางเงินพนี่ละเนาะราจไ่จแล้วก็เกิดง่ายเกิดอยู่ในเงินนี่แหละทุกคนจ้าตอตอ่อต้์เรบอกาเอ่อลอนี่กายตักกายตักดอยเจาะเม็ดกินอาหารตลอดอดกกุปัวไปกินแบบโบยิมหรือว่จากใเนาะดกกุปัวไปไม่มาไม่จานรือเว้ยาเบิอือก็นอนเจ้า เนี่ยกัดตาดิกัดเลยแค่นี้ทนอ่ะทนอ่ะแล้วมันกัดมันกัดเอ้ยมันกัดคนพลังเลยมันกัดกคยพลังอ่ะจารีเอ้ยคนพลังอยากกินอาหารอยากกินมันฝรั่งตลอดวะก็เอาไอ้กีเอีดนั่นช่างน่าเหนื่ยแคนกัดเลยถึงตาเนาะป๊อกหน่อยหน่อยเอาคนดอนกับเอาคนปกตินี่คนปกติจะง่ายกว่าไปหน่อยผมนี่แบบว่าต้องยอมชีเลยนะทุกคนนะ จักปีเลยนี่นะเออไปสามปีสามปีผู้ใหญ่แล้วจักปีผู้ใหญ่นี่ซีนะสามปีนี่เนาะสามปีเนาะอส้าลกเยนะมผู้ใหญ่นี่ซปีอันก็จะนานตาดีกันเนยแหงเตแบแอมกันอะอยนะอัไจุตาตัยก็แทงแงกือกันหมดเลยแท่งสามกันสากันเนอยชะไปนอกเออยนี่แทงคือกันหมดเะแพงนองเลยแพงนองเ้ากัน Ăn nhà bên hai mươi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  hai hai cha hai hai mươi hai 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 ดังกินช่างพันดังเต้มานะนคือว่าเป็นคตรโบยมาปากันน่นอะอืมอยู่ในอยู่เื่อนแม่ในอยู่สี่คนเนาะปนละปนละเออปนะกับปนละกับตัวก็อือเป็นเ่ออน่อนตัวลาน้องยังกาะันคันหาขันหาัน hmm. ันแป ขทยนไม่กนหนาับนเปผูชื่อยังนผูนี่วาชนะวาชนวายามายาาแบบแบบแบบเทียนนั่นเองสินผู้นึ่งขันหาเทียนขันหาขันแปดเผู้ให่วาชนะผู้น้องขั้นหาปหอั่ผัวเกย์นะไม่ใส่ผัวเกย์นะฮะผัวผัวนะผัวที่ลอดาลไตให้ไปให้เออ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  ขอใจเรื่อยเรื่อหนงสีมายันยัม่บาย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 เป็นบอกตา่ตบายบายนีจะเลยอบะตบายบายบายตาบายบายเนีจะบอกมากระเาไปไหนหนอนายนี่ตาบายบายขอบใจขอบใจเลยบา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 ยตบายบายนอันนี้แหละพี่น้องเ้ยเพื่อนเอือยเพื่น ทิวาอยู่กับลูกสี่คนทิวาลูกคือฝรั่งเลยลูกสองลวก็ทางอา,อายเพิ่นกับเอื่อยเพิ่นเป็นสองอยู่พุดดทธิบัญีตั้งเบิร์ตทิวาโอ้นักหน้าได้หนิเลยบอลเพื่อนขั้วนี่ก็จะเพ่ไปเลยเพิ่นว่าออกตัวทิวาลูกฝรั่งหน่ะออกอยู่นี่แหละวเดี๋ยวจะไปห้องหมอหัวนี่หมอท่านออกง่ายแต่ว่าเลี้ยงเนี้ย เนื่องเขาน้ำท่ามปานีน่กะมอยเบาตรงพี่น้องเลยคือสีอดอยากพอสมควรลเลยเบื้องต่เรื่องสารเพราะมันกลับไปให้ถต่ว่าคลิปนี้พี่ใหญ่ใจดีเห็นเ่าเอฟซีมันจะซอยอยากเลือเป็นเป็นเขาเป็นน้ำบ่หรือว่าเป็นเครื่องนุ่งห่มกับชามารถซอยได้เลือกพี่น้องเลยอีตโตนตอนอีดูสงสารเอาเขามาถ่ายทอดเป็นสื่อกลางให้พี่น้อง FC เอฟซีเบิ่งบ่ว่าเซียู่ภายในหน้ากระตางประเทศพี่น้องเลย มือหนาคันว่ามีผู้ใหญ่เจดีซอยเลือดแลเวาจะสิมาเยี่ยมยามายมทางครอบครัวเอื้ออายเป็นไม้เป็น,นอะไรยู่ดีแม่งเมื่อสุขคนต่อกันเม่ะมือหนาเด้อ